เอ้ยแต่ว่าเห็นแล้วโอ้โหดีใจดีใจกับพี่ญาด้วยแล้วกันนะครับ
เมื่อวานเมื่อวาน
แล้วก็ก็ ไม่รู้ว่า ดีใจด้วยอ่ะ มันก็มันผมว่าคิดการขอถูกขอแต่งงาน หรือว่าการขอแต่งงานเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สวยงามมากๆเนาะครับ
เพิ่งกลับมาจากอิตาลีเป็นไงบ้างไปไปแฟชั่นโชว์ไหน
อ๋อ ความจริงอะตื่นเต้นมาก คือคือส่วนตัวเคยไปอ่าหมายถึงทำงานที่ต่างประเทศมาบ้างแล้ว แต่ว่าเหมือนครั้งเนี้ยจะเป็นตัวแฟชั่นโชว์ที่ เป็นแฟชั่นโชว์ยิ่งใหญ่งานหนึ่งนะครับ ก็เลยรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ประหม่าอยู่ในช่วงแรกๆใช่ครับใช่
ว่าไปกับพี่ยาด้วย เป็นไงบ้างสน
โอ้
สนิทกันอยู่แล้วไหม
ก็ยังไม่เคยร่วมงานกันครับ แต่ว่าก็พอไปถึงพี่ย่าก็แนะนำหลาย ๆ อย่าง ซึ่งเป็นอย่างที่ผมไม่ไม่รู้มาก่อนเลยมีหลาย ๆ อย่าง เช่นเรื่องอ่ะเขามีเอ่อโปรแกรมงานแบบนี้แบบนี้แบบนี้ด้วย เช่นเขาจะมีดินเนอร์เท่านี้ถ่ายรูป backdrop ที่นี่ หรือว่าเข้าไปดูงานแฟชั่นโชว์เป็นประมาณนี้ประมาณนี้ทำแคมเปญอะไร
คือได้พี่ย่าแนะนำเลยใช่ไหม
ใช่ช่วยชีวิตไว้
อ๋อเหรอถ้าจะไม่มีพี่ย่าดิวก็จะแบบ
อุ้ยก็งงอยู่นะครับหมายถึงแบบ เราก็จะงงไงด้วยความที่พอไปถึงอ่ะ เราก็จะเจออ่า ผู้คนร่วมงานเป็นต่างชาติทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แสดงว่าไปมารอบนี้ก็คือสนิทกับพี่ย่าเลยเห็นแท็กไอจีกันด้วย
<laughs> ใช่ครับก็เราต้องอยู่ด้วยกันอยู่แล้วหมายถึงในตอนที่อยู่ในงานหรือว่าตอนที่ไปดินเนอร์อะครับอืม
อันนี้ไปไปมากี่วันครับคุณ
ไปเหมือนอยู่น่าจะประมาณอยู่สองวันเต็มๆนะครับแต่ว่ารวมไปกลับก็น่าจะประมาณสี่วันหรือสามวันนะหรือสอง
ล่าสุด เนี่ย
สองวันสองวันสองวันครับ
ล่าสุดพี่ย่าโดนเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานด้วยดิวเป็นไงบ้างอ้าวไม่รู้สิ
อ๋อ เฮ้ย ไม่รู้เอ้ยแต่ว่าเห็นแล้วโอ้โหดีใจดีใจกับพี่ญาด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ก็
เมื่อวานเมื่อวาน
ไม่รู้ว่า ดีใจด้วยอ่ะมันก็มันผมว่าคิดการขอถูกขอแต่งงานหรือว่าการขอแต่งงานเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่สวยงามมากๆเนาะครับ ก็ยังคิดอยู่เลยวันหนึ่ง เราจะเป็น
ไปขอกันแต่งงานใช่ไหม
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นก็คิดว่าอืม เออถ้าเราโตไปมันจะมันจะเป็นภาพประมาณไหนอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้
งั้นรีบไปดูของพี่ย่าย้อนหลัง
<laughs> ครับแต่ว่าโอ้โหยอมรับว่า น่ารักมากจริงๆแล้วก็สวยงามมากจริงๆครับอืม
แล้วก็แฟนมีตของ เอฟ โฟ เป็นยังไงบ้างหมดหรือยัง
แฟนมีตของ เอฟ โฟร์ อ่า Shooting Star ใช่ไหมครับ หมดแล้วครับ หมายถึง
หมดหรือยังยังอยู่ไหม
ก็ตัวแฟนมีต Shooting Star ก็หมดแล้วเก้าประเทศก็เพิ่งหมดไป
ครั้งสุดท้ายคือที่ใช่ไหม
ครั้งสุดท้ายอ่ะ ครั้งสุดท้าย ที่อ่าญี่ปุ่นนะครับหึ เกาหลี
อ๋อ
อ่าที่เกาหลีก็คือไปมาเก้าที่อ่ะ
เป็นยังไงบ้างบทสรุป
บทสรุปก็ โห จริงๆส่วนตัวแอบใจหายเหมือนกันครับ ว่าแบบ เราทำงานด้วยกันมาตั้งแต่ เอฟ โฟร์ เนาะแล้วก็อ่าร่วมงานกันมาเรื่อยๆ เช่นตัว Shooting Star Asia Tour ความจริงเหมือนเรา เอฟ โฟร์ อ่ะพวกเราอะได้ทำงานกันแบบทุกรูปแบบเลย พอพอเหมือน Asia Tour มันเป็นหลังซีรีส์ on นะครับ เราก็รู้สึกใจหายนะว่าแบบ เราจะได้เจอพี่ๆอยู่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายก็ยังได้เจอกันแหละ แต่ว่า mood ตอนที่ทำงานด้วยกันคือมันก็จะเป็นแบบ เหมือนพี่เพื่อนทำงานด้วยกัน สนุกเฮฮามากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วก็ซีรีส์
อืม
Home School ใกล้จะ on แล้ว
อ๋อใช่ ความจริง ซีรีส์ Home School นี่ถือว่าเป็นซีรีส์อ่า เรียกว่าต่อจากตัว เอฟ โฟร์ ละกัน ก็ พลิกบทบาทครับ เป็นอีก character หนึ่ง ก็ถ่ายก็บอกเลยว่า ลำบากลำบนนิดนึง <laughs> ด้วยความที่เข้าไปในป่าด้วยอะไรด้วย location ก็ไกล แต่ว่าด้วย พอหลังจากนั้นภาพก็ออกมาสวย เนื้อเรื่องก็ เอาจริงๆเข้มข้นมากนะ
บทในกับบทดิว เด็กในกับดิวอะต่างกันไหม
ฮะ นายกับดิวเหรอ ต่างเยอะเหมือนกัน โอ้โหนายจะเป็น จะเป็นคนที่ อารมณ์ร้อนหน่อย มันก็จะต่างกับตัวผมนะ หมายถึงจากเรนเนี่ยเราก็จะแสดงอารมณ์แบบไม่ค่อยออกเหมือนกันอะไรเงี้ย แล้วตัวนายอ่ะเป็นตัวที่แสดงอารมณ์แรงตลอด ก็อยากให้ทุกคนติดตามครับตัว Home School สนุกแน่นอน
ล่าสุดยอด follow ไอ จี
ครับ
เจ็ดล้านสองยังไงบ้างนิว
อ่าครับผม
รู้สึกยังไงบ้าง
ก็โอ้โหจริงๆรู้สึกดีใจอยู่แล้วครับ ก็ไม่ไม่คิดว่าเอ่อยอด Follow จะเยอะขนาดนี้ แล้วก็หมายถึงก็มีคนติดตามขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกดีใจที่แบบเออเหมือนเราไปทำงานที่นู่นที่นู่นแล้วแบบเออมีคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ซีรีส์สองเรื่องเป็นไปถึงไหนแล้วบ้าง
ซีรีส์สองเรื่อง ช่วงเนี้ยผมกำลังถ่ายซีรีส์ทั้งสองเรื่องนั้นนะพอในเวลาใกล้เคียงกันก็คือเหมือนพร้อมๆกันนั่นแหละครับ ก็ ตัวเรื่องเพราะเธอคือรักแรกก็จะถ่ายไปประมาณ ผมว่าเกินครึ่งแล้วนะ ก็บอกเลยว่า สนุกมากนะแบบเหมือนได้ย้อนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งแล้วก็คือมีทั้งเด็กทั้งทำงานทั้งมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึก เอาจริง happy อ่ะหมายถึงว่าไปกองแล้วแบบมันมันมัน happy มันเหมือนแบบ เราได้ย้อนวันวานอะไรเงี้ย
แสดงว่าเราชอบบทบาทนั้นหรือเปล่า
ฮะ
เราชอบบทบาทนั้น
บทบาทตัวชัดเจนใช่ไหม พูดน้อยมาก
อ๋อ
<laughs> แต่ว่ามันจะไม่เหมือนเลนครับมันจะเป็นคนที่แบบคนปกติที่พูดน้อยอ่ะ
อ่า
เออจะเป็น
แล้วเรนไม่ใช่คนปกติเหรอ
พี่ว่าเลนปกติไหมล่ะ <laughs> ผมว่าเลนมันมีความแบบ
เขาคูคูแหละ
เออมันเกินคนไปนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวชัดเจนจะเป็นคนปกติ เรียกว่าปกติแล้วกันแล้วก็พูดนิดหน่อยนิดหน่อยแต่มีความขี้ขี้แกล้ง กว่าเลนนะเป็นคนเงียบๆแต่ขี้แกล้งก็อยากให้ทุกคนลองไปดูครับ
เรื่อง
อีกเรื่องก็คือ Faceless Love นะครับพอเธอเฮ้ย พูดผิดแล้วแหละ รักไม่รู้หน้า อืม ก็เรื่องนี้เพิ่งเปิดไปประมาณคิวสองคิวอะไรอย่างเงี้ยครับ ตอนเล่นนะตกใจตัวเองเหมือนกัน ตอนมาดู playback อะครับ เหมือนแบบ เราเรามีมุมนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ย ด้วยความที่ต้องเล่นเป็นตัว ซี อี โอ ประธานบริษัท แต่มันมีความมีความเด็กในตัว แล้วก็มีความอารมณ์ฉุนเฉียวนิดหน่อย ผมผมว่าไม่นิดอะแล้วก็ มีความขี้เก๊กอยู่ในคนเดียวกัน แล้วพอเล่นออกมาแล้วออกมาดูคือแบบ ผมว่าคนดูจะตลกในตัว character มัน ถึงมันจะโมโหอยู่นะ แต่ว่าผมเชื่อว่าคนดูทุกคนจะแบบรู้สึกตลกกับตัวมัน ผมดูผมยังตลกตัวเองเลย
ให้ฝากทั้งซีรีส์ที่กำลังจะ on แล้วก็ที่เดี๋ยวจะกำลังถ่ายอยู่ฝากฝาก
ครับ อ่า
ฝาก
ครับก็วันที่เก้านี้ใช่ไหมครับ เนาะ <laughs> ก็วันที่เก้านี้ครับ Home School นะครับอ่านักเรียนต้องขังก็ on อี พี หนึ่งนะครับที่ Prime แล้วก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันครับ ฝากไนท์ด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังถ่ายซีรีส์อยู่ สอง เรื่องนะครับ ก็ Face and Love เพราะเฮ้ย รักไม่รู้หน้ากับเพราะเธอคือรักแรกนะครับ ทั้งสองเรื่องก็ on เร็วๆนี้นะครับ คาดว่าภายในภายในปีนี้แน่นอนครับ ก็อยากให้ทุกคนติดตามด้วยนะครับ